สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราพาทุกคนเดินทางไปยังแม๊กซิโกนะคะ ซึ่งจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่คังคูนค่ะ ซึ่งไปรอบนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยน location 4 location ด้วยกันนะคะ เลือกบินครั้งนี้จริงมี flight และมี choice ที่จะได้แบบบินหลาย ๆ flight มาก แต่เลือกบินที่ใช้ตั๋ว confirm นะคะ ในหนึ่งครั้งเนี่ยนันจะใช้ใน 1 ปีอ่ะพูดใหม่พูดผิดอีกละ ใน 1 ปีเนี่ยนันจะสามารถ use ตั๋ว confirm ได้นะคะ ก็คือ confirm จากบริษัทว่าไปกลับในจุดหมายปลายทางใด ซึ่งเราก็เลือกบินกับลุฟทันซ่าเพราะว่าราคาประหยัดหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะบินตรงแล้วก็กินอาหารอะไรไปให้เรียบร้อยจากที่ประเทศเยอรมนีเลยค่ะ ตั๋ว confirm เนี่ยใช้ใน lounge ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตั๋ว standby เนี่ยก็เหมือนบางครั้งใช้ได้ใช้ไม่ได้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ด้วย card ของสามีแนนเป็น senator นะคะ ก็เลย senator เนี่ยถ้ามีตั๋ว confirm เนี่ยพนักงานบอกว่าก็คือจะใช้ได้เนาะรอบนี้มีเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งพี่เขาก็ถือบัตรทองนะคะเขาก็ใช้สิทธิ์เข้าไปในเลาส์ได้ อาหารที่เลาส์ของลุฟทันซ่าเนี่ยคือการบินไทยก็มาใช้ได้ด้วยนะ ในกลุ่มไซอันนะคะ กลุ่มพันธมิตรอาหารถือว่าดีนะ วันนี้อาหารอร่อยเลยค่ะ เราก็กินอาหารไปอิ่มตั้งแต่ในเลาส์เลยนะคะ เครื่องดื่มใด ๆ ก็คือดีเลิศประเสริฐศรีค่ะ วันนี้เราเลือกบินเพื่อไปเปลี่ยนเครื่องที่นิวยอร์กค่ะ JFK จริงๆแล้วถ้าเราจะบินไปลงคังคูนจากมิวนิกเนี่ยไม่มี flight direct นะคะ ถ้าจะเลือกบินแบบง่ายก็คือจะต้องไปเปลี่ยนที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็คือบินกับสายการบินเอเดลไวส์หรือว่าไปเปลี่ยนที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ซึ่งก็ต้องมีการเปลี่ยนเครื่องอยู่ดี งั้นเราเลือก choice ที่แบบเอาบินตรงเอาไกลไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาไปเปลี่ยนเอาที่ปลายทางที่มาแบบเกือบจะถึงปลายทางแล้วว่างั้น และที่สำคัญเราอยากนั่งเจ้าหญิงคนนี้ค่ะ Airbus 380 เครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็มีความเคยนั่งแล้ว 2 ครั้ง 4 ครั้งเออไม่รู้ไง แต่ล่าสุดเคยนั่งตอนไปเมืองไทยแล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันสบายว่ะเบอร์เต็กก็ข้างบนเนี่ยก็คือดีนะคะ มองไปไกลโน้นเห็นมะม่วงการบินไทยคิดถึงประเทศไทยอีกแล้ว และนี่ก็คือลุฟทันซ่า 380 Airbus 380 นะคะ ข้างบนเนี่ยจะประกอบด้วย first class business class แล้วก็ด้านปลายเครื่องเนี่ยก็คือ Eco คือตอนนี้ก็ไปยืนฝอยกับ Air Hostess ก็บังเอิญรู้จักกันก็เลยฝอยกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเคยไป train ที่ทำงานแนนค่ะ และนี่ก็คือบริเวณห้องพักของเราที่นั่งนะคะ แต่อยากจะเล่าให้ฟังว่าถ้ารู้อย่างนี้ ถ้าไม่อย่างนี้ไม่อย่างนั้น จะไม่เลือกบินแบบนี้นะคะ จะเลือกบินใน choice ที่เคยเล่าให้เพื่อนฟังก่อนหน้านี้ค่ะว่าบินกับ Edelweiss หรือว่าบินกับ Discover ที่ไปเปลี่ยนเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตหรือว่าซูริชแล้วก็ไปถึงปลายทางเลยนะคะ เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้มันเหนื่อยเอาการค่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังปลายคลิป เดี๋ยวมารีวิวอาหารก่อนดีกว่าสำหรับอาหารรอบนี้เราว่าไม่ว้าวนะ เอาจริง ๆ แต่ว่าเตชะบุญก็คือรับประทานอาหารแบบจัดหนักจัดเต็มแบบอิ่มมากในเลาส์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเลาส์ของลุฟทันซ่าที่มิวนิกอาหารดีอิ่มเลิศอวยแล้วอวยอีกนะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงนิวยอร์ก JFK แล้วค่ะทุกคน การเดินทางจากมิวนิกมายัง JFK นิวยอร์กเนี่ยใช้เวลาเกือบเกือบ8 ชั่วโมงนะคะ บนบอร์ดเนี่ยเขาจะเสิร์ฟอาหารด้วยกัน 2 ครั้งนะคะ รอบแรกเนี่ย main course เนี่ยไม่กินกินแค่สลัดนะคะ เพราะว่าอาหารไม่ค่อยถูกใจค่ะ ส่วนมื้อ2เนี่ยพอใกล้จะถึงนิวยอร์กแล้วนะคะ นี่ JFK ตัวใหญ่มาแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูเมนูนิดนึงที่ก็เสิร์ฟนะคะ ก็คือแบบก็ไม่ค่อยโดนใจมากนะคะ แต่เครื่องดื่มคือดีคือแบบตบมือให้นะคะ เครื่องดื่มก็คือแบบดีงามอ่ะพูดแค่นี้พอ ส่วนในมื้อที่ 2 ก่อนที่จะ landing ที่ JFK นิวยอร์กนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟอาหารแบบไม่ได้หนักมากนะคะ ก็เป็นปลาลมควันประมาณนี้ซึ่งอร่อยมากๆนะคะ แต่portion มันอาจจะแบบแอบน้อยไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้มาถึงที่ JFK แล้วค่ะ และเรื่องเล่ากำลังจะเริ่มขึ้นค่ะ ที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้าเลือกได้ย้อนกลับไปได้จะไม่เลือกแบบนี้นะคะ จะขอไปบินกับ Edelweiss หรือว่า Discover แทน ด้วยความที่ว่าเรามีเวลาต่อเครื่องแค่ 1 ชั่วโมง 40 นาที เราก็ว่าเผื่อฟลุกจะทันสรุปไม่ทันนะคะ เพราะว่าเราต้องจ๊อบพาสปอร์ตเข้ามายังอเมริกา ซึ่งใช้เวลารอคิวอยู่ที่ 1 ชั่วโมงถ้วนค่ะ แล้วกว่าจะเดินจากอาคาร 1 มายังที่อาคาร 5 นะคะ ไม่เดินนะ นั่งรถไฟมาเนี่ย ก็ใช้เวลาอีกโน่นนี่นั่นโอ้ยจะใหญ่ไปไหน สนามบินที่นิวยอร์กนิวใจนะคะ เสร็จสรรพตกเครื่องแล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่ค่ะ โดยซื้อใหม่โดยการบินกับ JetBlue นะคะ ทุกอย่างที่ซื้อมาสามารถ refund ได้หมด เพราะว่าเราซื้อกับแบบอารมณ์ตั๋วไอเดียเธอเออก็ราคาแบบนี้ ถ้าตกเครื่องไปก็ไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้ refund ได้เงินคืน ความซวยรอบ 2 ก็มาค่ะ เครื่องบินที่เราต้องรอแบบ 5 ชั่วโมงเนี่ย delay ไปอีก 1 ชั่วโมง เก๋ๆนะ แต่ว่าการจองตั๋ว JetBlue นะคะ เราบินกับ JetBlue นะคะ จากนิวยอร์กไปยังคังคูนเนี่ย ก็คือจะไม่มี business นะคะ ให้ซื้อได้เฉพาะ Eco ค่ะ Economy ก็ที่เป็น Eco ที่แบบเลิศเลอประเสริฐศรีมากค่ะ เพราะว่าที่นั่ง 3 คนนั่งคนเดียวเก๋ๆไปเลยค่ะ เราก็เอาหมอนมาด้วย แล้วก็นอนไปเลยค่ะ การเดินทางเนี่ยใช้เวลา 4 ชั่วโมงเลยนะ ก็ค่อนข้างไกลนะ เห็นถึงความเหนื่อยหรือยังทุกคน บินจากมิวนิกมานิวยอร์กแล้วมาตกเครื่องรออีก 6 ชั่วโมง แล้วก็บินมานี่ 4 ชั่วโมง แล้วก็แบบโอ๊ยเหนื่อยมาก พอมาถึงที่สนามบินนะคะ จากสนามบินไปยังที่พักเนี่ยใช้เวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้น ซึ่งเม็กซิโกจริงๆ ค่าครองชีพไม่สูงค่ะ แต่ค่าแท็กซี่พวกเรียกไปแล้ว 70 เหรียญจ้า และนี่คือการ Welcome to Mexico ค่ะทุกคน